ไม่นะอะไรกันที่นี่ที่ไหน ทำไมฉันนั่งอยู่บนเก้าอี้เอื้อโนอะ เอื้อ กลายเป็นอาหารหนูไปแล้ว โมชิโมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่ Gibpuri ในเกม Blockman Go ค่ะ จากที่เล่นไปครั้งที่แล้วนะคะ กิฟบอกไปแล้วใช่ไหมว่าเดี๋ยวกิฟจะต้องมีอีก part แน่นอนเพราะว่ามันสนุกมากๆเลยนะคะ ก็กลับมาตามคำสัญญาแล้วนะอ๋อใช่สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดู Blockman Go คลิปของกิฟคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ Blockman Go เป็นเกมที่มีมินิเกมมากมายหลากหลายเลยนะคะ มีทั้งแนวผจญภัย แนวสยองขวัญ แนวสร้างสรรค์อะไรแบบนี้เนาะมีหลายหลายแนวเลยแต่แนวที่กิฟชอบเล่นเป็นพิเศษก็จะเป็นแนวสยองขวัญนะคะ ครั้งที่แล้วกิฟเล่นเป็นแบบคืนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนไปค่ะ เล่นคนเดียวซะด้วยแล้วก็กว่าจะชนะได้นะคะ ใช้เวลาพอสมควรเลย ก็สามารถไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปแล้วกันนะคะ เดี๋ยวกิฟไปแปะลิงก์ของคลิปที่แล้วด้วยเผื่อใครจะอยากย้อนไปดูอีกทีนึงอะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะกิฟจะมาเล่น map ชื่อว่าบ้านหนูมรณะค่ะ แต่ครั้งนี้กิฟไม่ได้มาคนเดียวค่ะกิฟพาเพื่อนมาด้วย นั่นก็คือคุณครูกะนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เราไม่ต้องพูดมากดีกว่าเนาะเดี๋ยวคุณครูกะรอนานไปะเดี๋ยวเราเข้าเกมไปกันเลยดีกว่า
พร้อมพร้อม
หนีออกจากบ้านให้ได้ทำทุกอย่างที่คุณทำได้เพื่อหนีออกจากบ้านผีสิงนี้ อย่าหันหลังกลับไปเด็ดขาด คุณไม่รู้หรอกว่าอะไรกำลังไล่ตามหลังคุณอยู่น่ะ หาความจริงจากเบื้องหลังทุกอย่างนี้ ค้นหาให้ได้ว่าเขาคือใครกันแน่ เขามาแล้ว เขาเป็นคุณครูแน่เลยคุณครูเนี่ยเขามีโหมดให้เล่นอยู่4โหมด มีง่ายปานกลาง ยากแล้วก็ฝันร้ายคุณครูอยากเล่นอะไร
เลยเราก็ต้องเล่นโหมดแบบอันนี้ดินี่โหมดปานกลางดิ
นอกจากจะมี4ระดับความยากแล้ว ในแต่ละห้องยังสามารถเข้าไปเล่นพร้อมกันได้4คน ตอนนี้มีกิฟกับคุณครูแล้ว เราก็เลยต้องไปพร้อมกับคนแปลกหน้าอีก2คน เอ้ยหวัสดีพวกนาย เราไม่รู้พวกนายเป็นใคร แต่พวกนายจงสละชีพเพื่อเราซะ
เฮ้ย
เฮ้ย เกิดที่ไหนวะเนี่ย
ถือมาสถานที่ไหน
เก็บ
เก็บดิเก็บดิ อะไรอ่ะ
ได้กุญแจสีน้ำเงิน
คุณได้รับกุญแจสีน้ำเงิน
อ๋อเนี่ยไปปลดล็อกตรงนี้แน่เลย
นี่ไงมีกระดาษด้วย มีหนูดุอยู่ในบ้านฉันขังตัวเองไว้ในห้องแคบๆมานานมากเพื่อไม่ให้ใครถูกจับได้ฉันหิวมากเลย
โอ้ย
<laughs> ฮึฉันต้องหนีไปให้ได้
โอ้
อยู่ให้ห่างจากหนูพวกนั้นด้วยนะ
เอานี้ เราขอดูห้องน้ำก่อน โอ้นี่ไงห้องน้ำ
มีอะไร
มีได้รับค้อน เราได้ค้อนมา เฮ้ย
อุ้ย
ปิด
ปิดแล้ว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 แม่เว้ยบาเด้บาเด้ แล้วคุณทำไมสีหน้าคุณกิ๊ฟแบบหวาดกลัวมาก
สีหน้าคุณก็หวาดกลัวเหมือนกันไหนคุณหันมาดิ
มือกัน
หันมาดิก่อน
หันยังไงวะ หันยังไง หันอยู่หันอยู่
หันหน้าใส่อ่าง
กิ๊บปุริ
เราอยู่ในอ่างที่ไหนเรา โอ้ยครูนี้มีท่อ
โอเคโอเคโอเคโอ้จุงท่อ
มาเข้าท่อ
เฮ้ยมีรอยมือด้วย
เฮ้ย คอนี่ใช้หักแจกัน หักแจกันอ๋อต้องหาแจกันแน่เลยของเราอ่ะคุณครูเจออะไรบ้างไหม item
ไม่เจอนะผมเจอแต่อะไรไม่รู้พวกจงยาเต็มไปหมด เฮ้ย มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ย เออ
คุณครูตายเหรอ
ตายดิ ไม่นะผมตายหัวใจผมเหลือน้อยหัวใจผมเหลือน้อย มันมาแล้วมันมาแล้วนะแกผมเห็นคุณแล้วผมเห็นคุณแล้วมันมามันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
โอ้โห
วิ่งไปคุณวิ่งไป
โอ้โห
วิ่งไป
เอาคุณครูล้มด้วยนะ เศรษฐีเกิดอาการขุ่นเคือง กับอะไรน่ะ ดับคารถภรรยาของเขาเสียชีวิตอย่างกระทันหัน
เฮ้ยมันมามันมามันมาหลบใต้ตู้หลบใต้ตู้
โอเคโอเค มาจริงเปล่ามาจริงมาปลอมมาแท้ต้องเก็บ item
มันจะมาแล้วเนี่ย ผมเห็น มันมาแล้ว
มันไปห้องอื่นนะคุณครู
เอ
อ้าวเห็นหน้าเรา
อวิ่งเข้าเลย
<laughs> มันเห็นหน้าเราแล้วมันวิ่งเข้าอ่ะทำไมอ่ะ
เออหน้าตาคุณหวาดกลัวเปล่าไหนเราคุณลองทำหน้าตาหวาดกลัวให้มันดู
แหว
มันหนีกลับเข้าไปเลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมวะ
แม่งเอ้ย
เฮ้ยกู
มันมาแล้ว เออตายไปซะ
ทำไมเราหลบใต้เตียงแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย ออกไปเดี๋ยววัยรุ่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกไม่ได้ตายดิ เออ
คุณครู คุณครู
อะไรอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เอ้ย มันมาจับผมตรงเก้าอี้แล้วมันก็กินผมเออเออเออ
อ้าวอ้าว
เออ อร่อยไหม
เฮ้ย คนอื่นตายหมดยังเนี่ย อุ้ยอ๋อทำไมคุณครูนี่ทิ้งเราไปแบบนี้ โอ้ยมีคนตายอีกแล้ว
ใครตายกัน
ไม่รู้ใครตายแต่เราได้เสียงคนตายอะดิ โอ้ยโอ้ยแล้วเราต้องไปไหน แบตเตอรี่ต้องหาแบตเตอรี่มาซ่อมเฮลิคอปเตอร์แหละ
สู้ๆคุณผมอยู่ได้ผมอยู่ได้เกม
Shit Holy shit โอ้เราตายแน่ดูวิ่งตามมา ไม่นะคุณครู อะไรกันที่นี่ที่ไหน ทำไมฉันนั่งอยู่บนเก้าอี้เอื้อโนอะ เอื้อ กลายเป็นอาหารหนูไปแล้วไปด้วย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 
เข้าท่อมาเข้าท่อมา
เราตามตูดครูอยู่
โอเค ลงมาคุณเจอตุ๊กตา
โอเค เก็บแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาฝั่งเรามันมาฝั่งเรา
ตรงไหนอะ
ใบพัดเฮลิคอปเตอร์ อ้าวตายเลยเหรอ
เราออกมาใจเอ๋มันหน้าห้องอะ เดินลงเลยแล้วกัน
ไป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 
ลงว่าซื่อๆแบบนี้เลย
เออเพื่อนกัดไปแล้ว ก็ต้องลงแบบนี้แหละมันไม่มีทางอื่นแล้วนี่ ไม่เจออะไรนั่นนะ
หลบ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  รองเท้า
โอเค อะไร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 
หนูอะไรเราหนูอะไรเรา
เจอแบตแล้วเจอแบตแล้วเจอแบตแล้ว
อ้าปารองเท้าไม่ทัน โอ้ยอีกหนึ่งหัวใจ
ไอ้บาย
ถ้าครูจะรู้ประคำเราขอเลยนะ
ได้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 
อีกหนึ่งอันเราตายละ โอ้ย
โอเควางแบตเตอรี่แล้ว มันวิ่งมาแล้วนะมันวิ่งมาแล้วนะ มันวิ่งมาหาผมแล้วมันวิ่งมาหาผมแล้ว
เราอยู่ห้องใต้ดินนะ
โอเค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 คือแบบ โอ้ย เรียบร้อย
ใครตาย
ผมตายผมตายผมตายเหลือสองนะเหลือสอง
โอเค เราได้ โอ้เราได้ลูกประคำแล้ว ผีมันอยู่ไหนอะมันไล่ใครอยู่
ผีมันอยู่ชั้นสองชั้นสอง
ชั้นสองเลยเนาะ
ตามเพื่อนเราอยู่
โอเคโอเคเราอยู่ห้อง
ใช่ใช่ชั้นสองตามเพื่อนเราอยู่ถ้าจะหาอะไรตอนนี้หาได้เลย
เอาไปเฮลิคอปเตอร์มันซ่อมยังไงอะ
ถ้ามันซ่อมไม่ได้ปล่อยทิ้งไว้ปล่อยทิ้งไว้เลย ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมใบเฮลิคอปเตอร์ซ่อมไม่ได้ โอเคมีเสียงแล้วมีเสียง มันวิ่งตามใครก็ไม่รู้รอบนี้
มันวิ่งตามเราเนี่ยแหละเพราะว่าเราทิ้งใบเฮลิคอปเตอร์ไง
อ๋อโอเค
เฮ้ยไปดิ
แม่งเอ้ย สวัสดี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 
เราได้ค้อนค้อนไปทำอะไรบ้าง ทุบทุบ
เอาไปทุบไม้ทุบไม้ทุบไม้
โอเคโอเค
มันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โหเสียงขวด โว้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  แฉลงนี่งัดแล้วใช่ไหม
กูมาเอากุญแจด้วยนะกุญแจอะไรวะเนี่ย
กุญแจอะไรอะ อะไรวะ โอ้
โอ้
ตามเลยตามเลย ตามเลยตามเลยหนู ตามเลยตามเลยลูก โอ้โห
ตามข้าวคุณครูตายเหรอ
ตาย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 เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
เราได้กุญแจห้องใต้บันไดมา ใช่ห้องใต้บันไดนะไม่ใช่ห้องใต้ดินนะ
โอเคโอเคโอเค
อ้าวคุณครูสวัสดี
เดี๋ยวผมจะเรียกแขกนะคุณรีบวิ่งไปเลย
กดสวิตช์อะไรอ่ะ
สวิตช์นี่ไงให้กดเปิดไง เออ โว้ยอ่ะ
อ้าว
ไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ยเพื่อนจะหนี
เออ เพื่อนจะหนียังไงจะหนียังไง
เพื่อน
อ้าวเพื่อนตายเรียบร้อยอ้าว
อ้าว
คุณไปด้วยใช่ไหม
เออเรา อ้าวเราไม่เห็นได้เลยเพื่อนมีคนเดียวเหรอมันมีคนเดียวกู
แม่เว้ยเพื่อนโคตรเอาไปเห็นเลยประตูข้างหน้าเปิดได้ไหม
ต้องไปตัดสายไฟก่อนปะตัดสายไฟที่ไหนชั้นไหน
ไม่รู้เลย อ๋อสายไฟเหรอสายไฟ นี่ไงนี่ไงตรงนี้ตรงนี้ ตู้เนี้ยเปิดคลิกเปิด นั่นแหละ เออ
โอเคโอเค
ไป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 วิ่ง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 
ได้ไปเนี่ยได้ไปเนี่ย
เออสวยสวยนั่นแหละเยี่ยมเอา ลอยเครื่องบินแล้วไป สุดยอด
มันมาปะวันเนี้ย
งั้นเดี๋ยวคุณตามผมมาอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ไป เฮ้ย ตดทำไมเนี่ยเหม็น
ไม่ได้ตด
กลิ่นใช้ได้เลย
ดูตูดไปดูตูด
อ๋ออันนี้ไม่ได้
อ้าวใช้แผ่นไม้ทุบไม่ได้โอเคไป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 
ต้องมีค้อนมีอะไรอย่างงี้
เฮ้ยทำไมคุณวิ่งตาเหลือกในนี้ได้วะ
คุณก็วิ่งตาเหลือกเหมือนกัน
เออไปวิ่งไป ตามันจะเลยเลยโอ้โหตูดคุณสุดยอด
โอเคเราลงมาชั้นหนึ่งแล้วนะ
จีนโดนหนูไล่เลยนะ หนูมันวางกับดักด้วยนะสุดยอด
ใช่
มันวิ่งลงมาชั้นหนึ่งแล้วเหรอ
ว้าย
ไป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 
เราเจอแบตเตอรี่เฮลิคอปเตอร์โอ้ย
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมไปเปิดรีโมทกันเอารีโมทไปเปิดอู่เฮลิคอปเตอร์ก่อนแป๊บหนึ่งนะโอเค เออ
เปิดอู่อ๋อรีโมทใช้เปิดอู่เหรอ
ใช่ใช่ใช่รีโมทไปใช้เปิดอู่
อ่ะเราใส่แล้วหนึ่งอัน
มันมาแล้ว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  เอ้าโดนกัดเลยเหรอ
เอ้ยไม่เราปารองเท้าใส่มัน โอเคโอเค
มันมาทางไหน
โอ้แย่แล้วแย่แล้ว อย่า
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฮ้ยห้องไหนเนี่ยห้องมันปิดประตูไปหมดเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ต้องตัดสายไฟด้วยนะ
รอดรอด โอ้ย
มามามา
เนี่ยครู โอเคเราเจอนี่ วางก่อน
โอเควางละเหมือนกัน
ต้องหาอีกตัว โอเค
นี่ไงครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้วได้อะไรอ่ะ
นี่อะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยมันคืออะไร ตอนนี้ผมในมือผมมีกุญแจเฮลิคอปเตอร์แล้ว นี่ไงผมเจอแล้วคุณกิฟต์
เจออะไร
กุญแจสีส้มไขตรงตู้กระจกฮะตู้กระจกใช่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 ตรงนั้นแหละ
อ๋อนี่เหรอ
โอเคเจออะไรไหมหยิบกุญแจขึ้นมากุญแจอะไร
กุญแจสีแดง
เดี๋ยวไปเข้าท่อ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  เอา แม่เอ้ย
ไม่เป็นไรเหลือหนึ่งเอ้ยเหลือสองเหลือสองคุยออกมา
เรียกแล้วเรียกแล้วเรียกแล้วเรียกแขกเรียกแขก รู้สึกว่า แบตเตอรี่เฮลิคอปเตอร์จะใส่ครบแล้วนะ
ใส่ครบแล้วด้วย
ถ้าเพื่อนมีค้อนให้เพื่อนมาทุบไม้แถวนี้หน่อยดิ ไอ้ตรงไอ้ที่ห้องที่เข้าไม่ได้มันน่าจะมีนี่อยู่ ตอนนี้ของในตัวผมโล่งๆเลยนะคุณโล่งไหม
ไม่มีอะไรเลย
อ้าวได้กุญแจเฮลิคอปเตอร์แล้วเพื่อนได้กุญแจเฮลิคอปเตอร์คุณฮัลโหล
เอาแล้วไปที่เฮลิคอปเตอร์คุณมาเร็วมันไล่เพื่อนอยู่มันไล่เพื่อนอยู่
เดี๋ยวกำลังไปกำลังไปพอดีมันอยู่ในท่อมันเดินช้าจะถึงเฮลิคอปเตอร์แล้วเด้อ
เลย
โอเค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 มา give up give up โอเคนั่งนั่งนั่งไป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  ขึ้นไปขึ้นไป
ไปเลยทุกเพื่อน
เออ จบว่ะเออ
แล้วมีหุ่นมายืนส่งด้วยเหรอ
ใช่ใช่
ยินดีด้วยซ่อมกุญแจสีเงินแล้ว เรียบร้อยค่ะในที่สุดกิฟก็เอาชนะบ้านหนูสยองขวัญมาจนได้คือตอนเล่นเนี่ยกิฟไม่ได้อัดแค่รอบ2รอบนะคะแต่กดกิฟอัดไปประมาณ 7-8 รอบเลยอะเอาจริงๆมันเพลินดีเหมือนกันนะคะเล่นไปเล่นมาก็เผลอบอกคุณครูว่าเฮ้ยคุณครูขออีกตาขออีกตาแล้วก็เอ้ยขออีกตาขออีกตาขออีกตาไปเรื่อยๆนะคะคือรู้ตัวอีกทีคือผ่านไปเป็นชั่วโมงแล้วกิฟก็เลยคิดว่าเดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามีโอกาสนะกิฟเอาเกมนี้มาไลฟ์ดีกว่าแล้วก็เผื่อจะเล่นกับคนดูอะไรเงี้ยเวลามันมีการสนทนาประสานกันแบ่งหน้าที่กันเฮ้ยเราได้ไอ้นี่มาแล้วเฮ้ยเราอะไรยังไงแล้วเฮ้ยล่อหนูให้เราหน่อยเฮ้ยเราได้ของนี้มาแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปเปิดห้องนี้ไปเก็บ item ด้วยกันดีกว่าอะไรแบบนี้ค่ะกิฟว่า มันสนุกกว่าเล่นคนเดียวเยอะเลย แถมเกมก็ไม่ได้เล่นยากนะคะ กิฟแนะนำลองชวนเพื่อนโหลดเกมนี้มาเล่นด้วยกันได้นะ ใครที่ไม่กล้าเล่นเกมผีเกมสยองขวัญอะไรอย่างงี้เกมอื่นๆก็มีนะ เกมแนวผจญภัยหรือเกมแนว sandbox อะไรแบบนี้ก็มี แถมมีกิจกรรมแล้วก็แจกของรางวัลเยอะด้วย อย่างตอนนี้นะคะ มีกิจกรรม BG Star Program หนทางการเป็น content creator ระดับแนวหน้าค่ะ ทุกคนสามารถเล่นเกม Blockman Go ลงช่อง YouTube หรือ TikTok อะไรแบบนี้ได้เนาะ แล้วเขาก็จะแจก GQ นะคะ หรือว่าเงินในเกมนั่นเองเป็นของรางวัล เราก็จะเอาเงินในเกมตรงนี้เอามาแต่งตัวให้สวยๆอะไรอย่างงี้เวลาไปเล่นแบบอื่นๆ เราจะได้ดูเด่นจนคนอื่นต้องอิจฉาไปเลย ยังไงใครสนใจสามารถไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ในแฟนเพจ Facebook Blockman Go Adventure ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้กิ๊บก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ